นนทิยา
ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้เจริญพรเจริญพร
ปู่ตอนนี้นนทิยาอยู่กับลุงเฮงขออนุญาตให้ลุงเฮงสัมภาษณ์ปู่นั่นเลยเด้อค่ะ เพิ่นได้ยินข่าวว่าเขาหลายงวดแล้ว
โอ้ยโดนเราบ่ได้ อืม
ค่ะ
โดนแล้วบ่ได้ให้เรียกนั้นนนทิยา
หนู
อันเฮาขาดกันตั้งเดือนหลายเดือนเนาะตั้งแต่ปีกายนี่เลขบ่ให้เข้าปานใดบัดปีนี้นี่ในพรรษาก็เข้า
ค่ะ
แต่บัดนี้แต่ไหลมานี่ก็เข้าหลายงวดแล้ว
อืม
ค่ะรู้สึกว่านนทิยาเห็นสองงวดซ้อนแม่นบ่ค่ะปู่ที่เขานี่
ก็ศูนย์เก้าเอาเดี๋ยวคันเอาจริง ๆ เนาะเอาจริงๆก็แต่งวด
ค่ะ
อันศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะแมน
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็มาแปดเก้านี่แปดเก้าแล้วก็มาศูนย์เก้าแล้วก็มาเอียงอันหกหนึ่งอ่ะนะงวดหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะแมน
ข้างล่างอ่ะ แล้วบัดนี้มางวดจังๆนี่สี่สาม
ค่ะ
กับงวดว่างนี้ละ
ได้งวดนี้ได้แนวทางแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
ได้อยู่ได้ละ
งวดที่ผ่านมานี่เขาโตกราฟเนาะค่ะ เพราะว่า
เขาตูกลับโอ้ยคันมัน
เป็นเป็นศูนย์เก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าเนาะ
ถ้ามันมันออกอัน ตรงตรงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อล้างบ่ให้เพิ่นซื้อบนเพิ่นซื้อตัวละสองพันแหม
เพิ่นให้ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะเป็นหนูหนูก็สินักบนนั่นแหละ <laughs> มันออกลางออกเจ็ดเก้าลางโอ้
อืม โอ้ยว่าบ่คาดได้เงินแสนยังว่าเพิ่นแทงให้ตัวละสองพันพุ่น
อืม
มีโยมผู้หนึ่งเราดีดีเราอยู่กรุงเทพเราแทงให้งวดว่างวดสี่สามเราก็แทงให้ห้าร้อย
ค่ะค่ะ
ได้สี่หมื่นกว่าอยู่
ค่ะ
วันนี้เราแทงให้ตัวละสองพันคันแม่นเราใช้ล่างน้ำก็ดีได้เงินเป็นแสนหลายแสนอยู่
แต่ละงวด
สามสี่แสนพอละ
แต่ละงวดนี่พักหลังปูคลิปเดียวจบบ่ค่ะ หรือมีโค้งสุดท้ายอีกเพราะนนทิยาบ่ได้สัมภาษณ์โดนแล้ว พักหลังนี่
แต่เก้านี่หลวงปู่ก็นำที่เจ้างวดหลวงงวดวันหนึ่งหลวงปู่ปล่อยเจ้างวดก็เก้าเก้าเจ็ดแล้ว
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย อืม
ค่ะ
งวดนี้หลวงปู่ก็กันกวางไว้ดี
ไปมาตามไล่ที่ให้นนทิยาเบิ่งนนทิยาลืมซื้อนะแม่ค่ะ
อืม อันเจ้าอย่าอัดคลิปอยู่บ่
อัดแล้วค่ะ ผู้อัดตั้งเริ่มแรกแล้ว สรุปว่างวดนี้
เอ้ย
หนูก็เกรงใจผู้พักผ่อน
เอาเอาเสร็จแล้วมากินฮะ
เกรงใจเวลาพักผ่อนลุงเฮงก็เลยขอตั้งกล้องนำสรุปว่างวดนี้จะให้ FC โชคดีนำตัวได้ค่ะผู้โอ้ย
เอาเอาเอาเจริญพร
โอ้ กราบนมัสการครับ
โยม โอ้
เรียนคุยกันกำลังเข่าคอผมก็เลยว่าปาก
โชคดีโชคดี
เพิ่นมาถ่ายคลิปนำเพิ่นบ่ทันกลับใกล้จะกลับแล้วก็เลยเห็นไลน์ปู่ก็เลยอยากสัมภาษณ์นำ
มืออื่นน้องสิโอนรถไปส่ง
ค่ะ
มาดอน
ไมโลมานี่ลงมา
โอ้สวยตัวนี้
สวยอยู่ว่าว่าให้คือบางแก้วเด้
อืมครับ
ยงคุณน่ะ
สรุป ปู่สรุปว่าไอ้แนวทางงวดนี้ปู่จะให้ FC โตใดค่ะพ่อได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
เราเขียนลงไปเลย
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
สองสองเจ็ด
สอง สองเกต
เออ แล้วก็หาแปด
ห้าแปด
อันบานี้ตัวหนึงนี่ตัวกันนี่คอยนี่มักสองเท่งสองหางเลย อัน
อืม
หาศูนย์กับสามศูนย์นี่ก็มักมักดู
กันบอกครับปูสองหางเนี่ย
เออ กันทั้งขึ้นว่าข้างล่างเลย
ห้าศูนย์กับหยังก่อนลุง
ห้าศูนย์
เอาอยู่บ่สามศูนย์นะ
ห้าศูนย์
หาศูนย์กับสามศูนย์
ห้าศูนย์กับสามศูนย์
เออ
เป็นตัวกันแม่นบ่ค่ะปู่
ตัวกันล้างเลย
เป็นกันล่าง
เออแต่เจ้าวงกลมตัวหนึ่ง
วงกลมตัวใดค่ะปู่
วงกลมเดี๋ยวข้อยก็มักศูนย์เลยอันวงกลมหาแปดไป
เน้นห้าแปด
วงกลมที่ห้าแปดนะครับ
เออ
ห้าศูนย์กับสามศูนย์เป็นชุดกัน
เออ เออแค่ข้างบนก็วงกลมคือกันสองสองเกตนะ
สองสองเกตนี่
มีหางเดี่ยวเลยเนาะปูครับ
ปู
เออให้เพิ่นตัดเอา ให้เพิ่นตัดเอา
อ๋อครับ
คันตัดได้มันก็ได้สองสองกับสองเกตว่าแม่นบอกปู
เออเนี่ยว่าหนึ่งพ่อมือ มือวันที่ต้องงวดข่อยก็ปล่อยใจชลาเลยข่อยปล่อยอั่นเก้าเก้าเจ็ดแมันบ่ข่อยโยมโทรมาที่กรุงเทพอ่ะข่อยก็บอกแง่ในศาลาเลยเก้าเก้าเจ็ดบัดนี้มือสุดท้ายข่อยจังให้เพิ่นเก้าเจ็ดกับแปดเก้าเท่านี้มือกันกลางๆมาอีกอะ
ค่ะโอ้ยเพิ่นคือสิถือกหลาย
แต่ส่วนมากต้องงวดมันแม่นเด้
ค่ะ
แม่นอยู่ครับเป็นต้องวดนี่มักสิแม่น
เออถ้ามันเกี่ยวกับตัวข่อยนี่ มันมักสิแม่น มันสิเกิดในตัวมันเถอะ
ค่ะ
เกิดจังจังเลียดจังหยังในตัวเฮาเสียมันสิแม่นเลย อันนี้ข่อยเอามือข่อยเอามือข่อยนี่คุบตบศีลข่อยมันสองร้อยยี่สิบเจ็ดเด้ศีลพระอะข่อยก็เลยมั่นใจอยู่กับข่อยกับตั้นกอง แปดนาทีแล้วเลยนนทิยา
ค่ะแปดนาทีแล้วค่ะ ปู
โอ้ปูจับเวลาพร้อม
ปู ปูกราบขอบคุณปูหลายๆนะค่ะ
อืม
ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของปูนะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออ เออรวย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 โชคดีโอ้ยนนทิยาให้นนทิยาจังๆนึกเชื่อนะ
ครับกราบนมัสการครับผม อืมเขาจังๆเนาะปูเนาะงวดนี่หางเดียวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
เอออยวนยวนทาบอนนนทิยาโทรไปหลวงปู่ปลูกผักปลูกหยังอยู่ซื้ออันตู้เย็นว่านั่น
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
แต่หลวงปู่จำผิดมันคนคือกันสองคนบัดเมืองแล้วเมืองไล่เมืองหยังหมดมันรู้แม่นนนทิยา
โอ้ยสภาพปูเขาไล่มาแม่นนนทิยาบอแมนบอใช่บออยู่หันหนูก็เลยว่าอ้าวจำร้านบ่ได้แล้วอ้าวให้
เมืองมือ อืม
FC ส่งมันกันแนวทางของปูนะคะ
อืม อ้าวเอาโชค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 เจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการค่ะ
อ่าโชคโชค
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬนะคะ เพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ แนวทางของปู่นี่เข้าเป็นประจำนะคะพักหลังนนทิยาบ่ได้เอามาลงปู่ทรงให้สองงวดกับเข้าสองงวดนะคะ งวดนี้ก็ให้มาจังซี่ล่ะค่ะสองสองเจ็ดเป็นบนนะคะ กับห้าแปดนะคะ ตัวเน้นก็คือสองสองเจ็ดกับห้าแปดตัวชุดกันคือห้าศูนย์กับสามศูนย์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่บึงกาฬนะคะ
เอาให้พี่น้องสู้ๆกันหมานเด้อครับเด้อพบพ่อกันได้คลิปหน้าครับ
สุดยอดมากๆเลยอำเภอย่างตลาดนี่เพิ่นเฮ็ดหน้าปีละสองครั้งนะคะ ปีหนึ่งเฮ็ดสองรอบนะคะ คนขยันเด้อพี่น้องนะคะ แถวบ้านนนทิยานี่บ่มีน้ำคลองนะคะนะคะอำเภอย่างตลาดเพิ่นเฮ็ดได้เพราะมันมีน้ำคลองนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลองน้ำน้ำกันนะคะนี่น้ำคลองอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคลองชลประทานนะคะเพิ่นปล่อยน้ำออกมานะคะ